ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ อยากเป็นเศรษฐี ห้ามพลาดบุญนี้ บุญใหญ่ มีแค่ปีละครั้ง เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง อุทัยธานี เมตตาบอกเคล็ดลับ แก่ศิษยานุศิษย์ว่า หากใครปรารถนาความร่ำรวยระดับเศรษฐี มีวาสนาดี เงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน ผ้าป่า ติดต่อกันอย่างน้อย 3 ปีติดกัน การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นถึงประธาน หรือกรรมการที่มีการกำหนดกันว่าต้องบริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นหมายถึง เป็นกฐินสามัคคีที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพได้ จะร่วมเป็นเจ้าภาพใส่ซอง 1 บาท หรือ 1,000 บาท ก็ถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพได้บุญทั้งสิ้น แต่ใครจะได้บุญมากหรือน้อย พิจารณาจากจิตอันเป็นกุศล ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการถวาย เงินทำบุญที่บริสุทธิ์ และความพยายาม ซึ่งก็แล้วแต่บุญและกรรมของคนที่ทำ ในสมัยพุทธกาลมีตัวอย่างมากมาย หลายเรื่องที่คนทำบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้ผลบุญที่ออกดอกออกผลมหาศาล พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า คนที่ทอดกฐินด้วยใจบริสุทธิ์ หรือร่วมการทอดกฐินครั้งหนึ่งก็จะดี จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ จะปรารถนาเป็นพระอัครสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เมื่อบุญน้อยลง จะเป็นพระมหากษัตริย์ 500 ชาติ เป็นมหาเศรษฐี 500 ชาติ เป็นอนุเศรษฐีอีก 500 ชาติ เป็นคหบดีอีก 500 ชาติตามลำดับ ที่มาของประเพณีทอดกฐิน ในสมัยพุทธกาล ภิกษุชาวเมืองปาไทรัตจำนวน 30 รูป เดินทางมาเฝ้าพระศาสดา แต่ไม่ทันวันเข้าพรรษา จึงจำพรรษาณเมืองสาเกต ในระหว่างทาง พอออกพรรษาฝนยังตกชุกอยู่ ภิกษุเหล่านั้นก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระศาสดาด้วยความลำบาก ระยะนั้นมีฝนตกชุก หนทางที่เดินชุ่มไปด้วยน้ำ เป็นโคลนเป็นตม ต้องบุก ต้องลุย มาจนกระทั่งถึงกรุงสาวัตถี พระศาสดาตรัสถามถึงความเป็นอยู่ และการเดินทาง ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลให้ทรงทราบ จากนั้นพระพุทธองค์ทรงมีพุทธานุญาตให้มีการถวายผ้ากฐินแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส โดยกำหนดระยะเวลาคือ นับจากวันออกพรรษาตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เป็นระยะเวลา 1 เดือน กฐินจึงได้ชื่อว่าเป็นการทานทำได้ในช่วงเวลานี้เท่านั้น ความหมายของคำว่ากฐิน มีความหมายเกี่ยวเนื่องถึง 4 ประการคือ 1. เป็นชื่อของกรอบไม้ อันเป็นแม่แบบสำหรับทำจีวร ที่อาจเรียกว่าสะดึง เนื่องจากสมัยพุทธกาล การทำจีวรให้มีลักษณะตามกำหนด กระทำได้โดยยาก จึงต้องทำกรอบไม้สำเร็จรูป ไว้ให้เป็นอุปกรณ์ในการทำผ้านุ่ง ผ้าห่ม ผ้าห่มซ้อนที่รวมเรียกว่าจีวร ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ ผ้านุ่งพระเรียกสบง ผ้าห่มเรียกจีวร ผ้าห่มซ้อน เรียกสังฆาติ โดยพระสงฆ์จะช่วยกันทำโดยอาศัยแม่แบบนี้ เมื่อทำเสร็จและพ้นกำหนดการแล้ว ก็จะรื้อไม้แบบเก็บไว้ใช้ในปีต่อๆไป การรื้อไม้แม่แบบเพื่อเก็บไว้ใช้ในโอกาสหน้า เรียกว่า เดาะ หรือกฐินเดาะ เดาะกฐินก็เรียก 2. เป็นชื่อของผ้าที่ถวายแก่สงฆ์เพื่อทำจีวรตามแบบ หรือกรอบไม้นั้น และต้องถวายตามกำหนดเวลา1 เดือนดังกล่าว ซึ่งผ้านี้จะเป็นผ้าใหม่ ผ้าเก่า ฟอกสะอาด หรือผ้าบังสุกุล ผ้าที่เขาทิ้งแล้วก็ได้ ผู้ถวายจะเป็นคฤหัสถ์หรือภิกษุสามเณรก็ได้ ถวายแก่พระสงฆ์แล้วเป็นอันใช้ได้ 3. เป็นชื่อของบุญกิริยา คือการทำบุญถวายผ้ากฐิน เพื่อให้สงฆ์ทำเป็นจีวร ซึ่งต้องเป็นพระสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่ในวัดใดวัดหนึ่ง ครบ3 เดือน ทั้งนี้เพื่อสงเคราะห์ผู้ประพฤติชอบให้มีผ้านุ่ง หรือผ้าใหม่ ผลัดเปลี่ยนของเก่าที่จะขาด หรือชำรุด การทำบุญถวายผ้ากฐิน หรือที่เรียกกันติดปากว่าทอดกฐิน ก็คือการทอดหรือวางผ้าลงไปแล้ว กล่าวคำถวายในท่ามกลางสงฆ์และต้องทำในเวลาที่กำหนด1 เดือนที่ว่าถ้าทำก่อนหรือหลังไม่ถือว่าเป็นกฐิน 4. เป็นชื่อของสังฆกรรม คือกิจกรรมของสงฆ์ที่จะต้องมีการสวดประกาศขอรับความเห็นชอบจากที่ประชุมสงฆ์ในการมอบผ้ากฐินให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พิธีทอดกฐินส่วนใหญ่มักจัดขึ้นเวลาช่วงสายประมาณ 10 นาฬิกา และมักต่อด้วยการถวายภัตตาหารเพล จากนั้นก็ทำพิธีทอดกฐินในเวลาประมาณ 13 นาฬิกา โดยธรรมเนียมปฏิบัติมักมีบริวารกฐินเพื่อถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ซึ่งไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายภายในวัด เป็นค่าน้ำ ค่าไฟตลอดทั้งปี รวมทั้งค่าก่อสร้าง เช่น เทปูน สร้างถนน เทปูนทำทางเดินไปอุโบสถ ไปศาลาอเนกประสงค์ ไปศาลาสวดศพ ทั้งส่วนซ่อมแซม และต่อเติมเสริมใหม่ เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่พระภิกษุสามเณรและพุทธบริษัทได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ความพิเศษของกฐินในปีหนึ่ง แต่ละวัดสามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียว นอกจากนั้นแล้วกฐินทานก็มีความพิเศษแตกต่างจากทานอย่างอื่น ได้แก่ 1. จำกัดประเภททาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เหมือนการให้ทานอย่างอื่นไม่ได้ 2. จำกัดเวลา คือต้องถวายภายในระยะเวลา1 เดือน นับแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไป 3. จำกัดงาน คือพระภิกษุที่กรานกฐินต้องตัด เย็บ ย้อม และคลองเสร็จภายในวันที่กรานกฐิน 4. จำกัดไทยธรรม คือผ้าที่ถวายต้องถูกต้องตามลักษณะที่กำหนดไว้ 5. จำกัดผู้รับ คือพระภิกษุผู้รับกฐินต้องเป็นผู้ที่จำพรรษาในวัดนั้นโดยไม่ขาดพรรษา และมีจำนวนไม่น้อยกว่า 5 รูป 6. จำกัดคราว คือ วัดวัดหนึ่งรับกฐินได้เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น 7. เป็นพระบรมพุทธานุญาต การให้ทานอย่างอื่น การยกทูลขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาต เช่น มหาอุบาสิกา วิสาขา ทูลขออานิสงส์ของการทอดกฐิน อานิสงส์กฐินนี้ หลวงปู่ปาน แห่งวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเคยเทศน์ตามพระบาลี ฉะนั้น การทำบุญจะเป็นเงินก็ตาม จะเป็นของก็ตาม ถือว่าทุกอย่างเป็นอานิสงส์กฐิน พระสูตรตามที่ท่านกล่าวไว้ในพระบาลี บุคคลใดตั้งใจทอดกฐินแล้วในช่วงชีวิตหนึ่ง ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพกฐินก็ดี หรือเป็นบริวารกฐินก็ดี แต่ถ้าเป็นกฐินสามัคคี หมายความว่าทุกคนจะเป็นเจ้าภาพเหมือนกันหมด จะทำบุญน้อย จะทำบุญมาก ก็มีอานิสงส์เสมอกัน แต่ทว่าปริมาณอาจจะแตกต่างกัน บุคคลใดเคยตั้งใจทอดกฐินไว้ในพระพุทธศาสนา แม้ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากความเป็นคน ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ท่านผู้นั้นจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า ถ้าหมดอายุขัยของเทวดาหรือนางฟ้า เมื่อจุติแล้ว เมื่อบุญหย่อนลงมา จะเกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นนางฟ้าไม่ได้ ก็จะลงมาเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว บุญหย่อนลงมา ก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นจะเป็นมหาเศรษฐี คำว่ามหาเศรษฐีนี่หมายถึงการมีทรัพย์สินเงินทองตั้งแต่ 80 โกฏิขึ้นไป หรือมากกว่า 800 ล้านขึ้นไป เขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี ถ้าตั้งแต่ 40 โกฏิขึ้นไป หรือมีทรัพย์ตั้งแต่ 400 ล้านขึ้นไป เขาเรียกว่า อนุเศรษฐี เมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ต่อมาจะไปเกิดเป็นอนุเศรษฐี หลังจากนั้นก็จะเป็นคหบดี ก็รวมความว่าการตั้งใจทอดกฐินครั้งหนึ่ง นอกจากจะเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีแล้ว บุคคลที่ตั้งใจทอดกฐินครั้งหนึ่งในชีวิต จะปรารถนาพระโพธิญาณก็ย่อมได้ นั่นหมายความว่าจะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ จะปรารถนาเป็นอัครสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นมหาสาวกก็ได้ จะปรารถนานิพพานเป็นพระอรหันต์ก็ได้ ฉะนั้นการทอดกฐินแต่ละคราว ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบถึงอานิสงส์และมีความตั้งใจในการทอดกฐิน คนที่เคยตั้งใจทอดกฐินแล้ว แต่ละครั้ง รวมความว่าถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด คำว่ายากจนเข็ญใจจะไม่มีแก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในชาติต่อๆ ไป โดยสรุปอานิสงส์จากการทำบุญทอดกฐิน ถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ 1. จะได้เกิดมาในตระกูลที่ดี มีสัมมาทิฏฐิ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงที่ดีงาม น่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา น่าเคารพนับถือ 2. จะเกิดมาโดยมีร่างกายที่ได้คุณลักษณะที่งดงามสมส่วน 3. จะเกิดมามีผิวพรรณงดงาม จิตใจแจ่มใส ร่าเริง เบิกบาน เป็นที่รักของคนทั่วไป 4. จะเกิดมามีทรัพย์สมบัติมาก ไม่ลำบากในการแสวงหาทรัพย์ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 5. เมื่อละโลกแล้ว อย่างน้อยได้ไปบังเกิดในสวรรค์ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ